ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมในคลิปของ การพูดถึงใบบวกนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามนะครับ แล้วกดถูกใจให้ผมนะครับ หลังจากคลิปนี้ออกไปก็ มีพี่คนหนึ่งนะครับ ถามว่าอยากให้พูดถึงใบบวกให้หน่อยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรื่องใบบวกนี่ผมขอพูดไว้ก่อนว่านี่คือณวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่คือวันที่ 17 นะครับ เดือน สิงหาคมนะครับ 2021 ก็เลยเซิร์ฟก็อยู่ในช่วงของ closed beta นะครับ ยังไม่เปิด Open นะครับ เป็นแค่การทดสอบ งั้นผมก็แค่จะพูดถึงเรื่องใบบวกเพียงคร่าวๆนะครับ ไม่อยากจะ พูดละเอียดลึกเพราะว่ามันยังแก้ไขไม่หมดนะครับ มันยังบั๊กอยู่นะครับ แต่หลักเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการเอาไปนำไปใช้เพื่อเขาใช้บวกกันอย่างนี้ครับ ที่เขาบวกกันเนี่ยขึ้นหน้าจอผมอยู่ตอนเนี้ย ที่มันเด้งขึ้นมาบวก7บวก8เนี่ยครับเนี่ยข้างๆเนี่ยนะ ใบบวกเนี่ยถ้าเอาเฉพาะ ผมพูดเฉพาะใบบวก A แล้วกัน ที่เขาบวกกันอยู่เพราะเราส่วนมากเราก็ใช้อาวุธ A กันเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แบบบวก A บวก B บวก C อย่างเงี้ย แล้วก็จะหาได้จากที่ไหนบ้างเนี่ย ใบบวก A เลยเอาผมเริ่มใบบวก A เอาแค่ใบบวกก่อนนะผมมีครบเฉพาะใบบวกก่อนใบบวกแรกนี่คือตัวนี้นะครับเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันเขียนว่า Score Enchant A Gate Almond มาเห็นไหมครับเราจะเห็นคำว่า Exchange ต่อท้ายเห็นไหม คือใบบวกเนี่ยผมไป drop มาจาก monster ครับหรือว่า drop จากบอสนั่นเองใบบวกเนี่ยจะสามารถขายเข้าร้านได้ จะขายได้เงินนะครับ จะไม่มีขอบเห็นไหมเราจะสังเกตไม่มีขอบสี แดงๆ ต่อมาเจ้านี้ Score Exchange เกรด A เหมือนกันเห็นไหมครับ Armor เหมือนกันแต่ ไม่มีที่สามารถ Exchange ได้ นะอันนี้ขายไม่ได้อันนี้คือ ตัวนี้คือจะเกิดจากกล่องแล้วผมจะบอกว่ากล่องนั้นหามาจากไหนนะครับ ต่อมาเขาเรียกว่าผมเรียกว่าใบบวก Improved ณตอนนี้เวลานี้นะครับ คือบางอันมันยังบั๊กอยู่ G กำลังดำเนินการแก้ไขนะครับ และก็ผมนะครับ ที่ได้ครับแต่ว่า G กำลังแก้ไข ผมก็สอบถาม G ไปใน แชทนะครับของเพจนั่นแหละครับ ผมในนี้ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ แอดมินนะครับ หรือว่าเพื่อนๆหลายคนทักมาถาม ไม่ใช่แอดมินแล้วก็ไม่ใช่ GM นะครับ ผมก็แค่ผู้เล่นคนหนึ่งที่ พอมีความรู้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะครับ ต่อมาครับต่อมา นี่คือใบบวก Improvise ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันยังบั๊กอยู่นะ มันบอกถึงมันจะบอกว่าบวก4นี่ save ก็ตามไม่แตกก็ตาม มันก็ยังมีบางครั้งแตกอยู่ใบนี้นะ ถ้าใครอยากบวกแล้วไม่แตกก็คือใช้ใบนี้ครับ ขึ้น4ไม่แตกแน่นอนผมลองแล้ว กับใบนี้ ชัวร์ๆเลยไม่แตกบวก4นะ แต่ใบนี้ยังเห็นบางครั้งยังแตกอยู่เลย แล้วเขาก็ใช้ใบนี้บวกกันนะครับ แล้วทำไมเขาบวก กันแบบ 11 12 13 บางคน 16 แล้วในตอนเนี้ย <laughs> นั่นคือดวงแต่ละท่านแล้วล่ะครับ ผมก็ยังแค่บวก10ส่วนต่อมาครับ ตัวนี้คือผมเรียกมันไปบวกคูส เห็นเขาบอกว่าเวลา บวกติดแล้วมันจะติดลบ แต่ตอนนี้มันยังบั๊กอยู่นะ ใบบวกนี้นะครับ ตอนนี้ณเวลานี้คือมันยังบั๊กอยู่ ผมก็เลยไม่กล้าบวกอะไรเยอะ ก็ เท่าที่ทราบก็มีประมาณนี้ครับ ที่ใบบวกที่เขาใช้กันนะ ไม่ว่าจะเป็นบวก เกาะธรรมดา หรือว่าบวกอาวุธธรรมดาที่อยู่ข้างบนจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ใบบวกอาวุธธรรมดา ใบบวกอาวุธ Improvise นะครับ ใบบวก A จะมีผมมีอยู่ประมาณเนี้ย มีแค่หลักๆอยู่ประมาณนี้ผมก็เลยหาให้แนะนำไม่ได้ไว้ ถ้าเกิดผม สามารถหาใบบวกได้ครบนะครับ ผมจะมาแนะนำให้อีกทีแล้วกัน ไว้เราสามารถ ผ่านโค้ดเบต้าไปก่อนนะครับ ให้เราสามารถ พูดได้เต็มปากดีกว่า ผมถึงจะมาพูดให้ฟังอีกทีนะครับ แต่หลักก็มีให้แนะนำประมาณนี้ถ้าเราจะเอาไปบวกนะครับ ช่วงในการทดสอบ แล้วใบบวกนี้เราหาจากที่ไหนนะครับ ใบเนี้ยผม drop กับบอสนะครับ แล้วก็ monster นะครับ ตาม map ผมได้ไป drop ที่ map 80 นะ ก็ลองไปหาดูกันเอาที่อยู่แถว มีคนบวก 16 แล้วเห็นไหม ดวงเขาดีจริงๆ บวก 10 นะไม่ใช่ ขออภัย พูดผิด drop แถว monster นะครับ อยู่ บอกเลยก็ได้อยู่หุบเขามังกรนะครับ คนก็จะคึกคักหน่อยนะครับ เพราะมันมอนเวล 80 คนไปฟาร์มเหรียญกันเยอะนะครับ ที่นั่นนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปที่ร้านค้าเอลคอยนะครับ ใบบวกเนี่ย มันจะซื้อได้จากนี่ได้บ้างนะครับ นี่คือ ใบบวก A นะครับ สามารถซื้อได้ ตัวนี้น่าจะเหมือนกับผมซื้อให้ดู ตัวนี้น่าจะเหมือน ตัวเนี้ย มันขายได้นะครับเนี่ยมันจะต่อคำว่า exchange getable นะครับเห็นไหม มันเหมือนตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะขายได้ผมคิดว่าถ้าซื้อจากนี่นะ ถ้าขายได้เนี่ยก็แสดงว่าตกอยู่ที่ใบละ M นะครับตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้ก็ ขายได้ประมาณ 300,000 นะครับใบบวกเกาะนะ ต่อมาเรามาดูกันใบบวกเนี่ยซื้อจากตรงนี้นะครับ ถ้าจะซื้อนะถ้าจะซื้อ L coin เป็น L coin แบบใบบวกธรรมดาเลยนะครับ ใบบวกเกาะก็ตัวนี้นะครับ ต่อมาผมจะพาไปดูที่ อันนี้คือตัวนี้นะครับใบบวกเกาะนะมันจะมีซื้ออยู่ตรงนี้ ถ้าจะซื้อบวกนะครับก็ต้องพาฟาร์ม L coin นานหน่อย ต่อมาสุ่มครับมันเป็นการสุ่มก็คือมาที่ Arena Stone นะครับ เขาจะกดกันตรงนี้ก็คือใบนี้เอง โอ้ขออภัยอะ รถ ผ่าน ก็ผมอาจบ้านผมไม่ได้ไปเก็บเสียงนะครับ ต้องขอโทษด้วย ต่อมาก็คือ ตัวนี้ครับ เป็นกล่องสุ่มนะครับราคา 100,000 บาทนะครับด้วย 100,000 Arena ของเรา เราก็ผมจะกดสุ่มมาให้ดู มันจะซื้อได้วันนี้ผมเหลืออยู่10อัน ผมจะซื้อมาให้ดูก็10อันก็1 ล้านบาท นะครับ ก็คือเจ้ากล่องนี้นี่เองที่เขาไปหาใบบวกมา มันก็จะสุ่มนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับผมจะเปิดให้ดูเนาะ ผมขอเรียงใหม่ก่อน เจ้ากล่องนี้มา เดี๋ยวจะได้ใบบวกนี่มาปึ๊บ เนี่ยใบนี้มาก็ได้มาอีกแล้ว ที่เหลือก็เป็นดวงแล้วกันนะครับเห็นไหมครับมา คลังผมเต็มอ่ะเคลียร์คลังให้สักแป๊บนึง เห็นไหมครับ ผมเปิดให้ประมาณนี้เนาะ กระเป๋าผมเต็มต้องขอโทษด้วย คือจะเป็นใบบวกสุ่มนะครับกล่องเนี้ยไปเป็นการสุ่มใบบวก งั้นถ้าเราซื้อเยอะมันก็ได้ยิ่งสุ่มได้เยอะนะครับว่า เนี่ยมันก็จะเหมือนกับใบนี้ เห็นไหมครับเซตของมันไม่ใช่สกอร์บี เซตที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับตัวนี้นะ เห็นไหมครับ หลักๆผมก็จะพูดให้ฟังประมาณนี้แล้วกันเพราะต้องรอทาง GM นะครับหรือว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยแก้ให้เราก่อนนะครับผมถึงจะ ออกมาพูดอีกทีนึงนะครับหลักๆแล้วก็ใช้ผมก็ใช้แค่ใบนี้บวกนะบัตรนี้ใบนี้ บวก4ติด 100% แน่นอนใบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ G แก้ไขให้แล้วนะครับเบื้องต้นนะ แล้วก็ใบ Improvate นะครับ มันจะ random +1และ +2นะครับ ส่วนเจ้าใบเนี้ยผมยังไม่พูดด้วยกันเพราะว่า G ยังแก้ไขให้ไม่เสร็จนะครับณตอนนี้ก็เป็นช่วง closed beta เนาะเราก็ ใช้เท่าที่มีไปก่อนรอทาง GM เขาแก้ไขนะครับ แล้วก็ ใครเจอบั๊กอะไรก็แจ้งไปทาง Discord ของตัวเกมนะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจของ เกมได้นะครับก็ช่วยๆกันนะครับ เราจะได้เปิดมาเล่น Open Beta ไวๆนะครับ ครับ ก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับ กดติดตามนะครับ กด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ